เป็นนะคะทุกคนใส่ก็ไปอีกคน เป็นอะเพราะว่าเคยทำแต่จำไม่ได้แล้วใส่อะไรบ้าง สวัสดีค่ะปาผ่านะคะ พบกันกับแชร์สูตรสไลม์จะบอกให้นะ ว่าสงสัยจะต้องต่ออีก EP หนึ่งเป็น EP 7 แล้ว EP 7 นะ จะมีอะไรที่แปลกยิ่งกว่านั้น เพราะว่า เนี่ย EP ที่แล้วเนี้ยมีคนแชร์สูตรสไลม์แบบ เกือบ 6-7 สูตรอะที่พี่พาอยากเลือกอะปกติจะมีแค่ประมาณ 2-3 สูตรเท่านั้นอะ กะว่า EP หน้าจะทำแบบ วันละ2เลยอะวันละ2สูตรเลยอะเปลืองของก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ช่วยๆกันดูนะคะ เปลืองของไม่เป็นไร แบบอาจจะทำแบบเป็นคู่เลยอะอย่างเช่น EP 1 ซีซั่น7 EP 1วงเล็บ1วงเล็บ2อะไรเงี้ยอาจจะเป็นแบบคู่กันแบบนั้นนะคะ ยังไม่รู้เลยอะแต่เห็นว่าสูตรน่าสนใจเยอะมากอยากทำเยอะมากเมาส์อีกแล้วเมาส์อีกแล้วไปวันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อต้นน้ำค่ะ วันนี้หนูมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าน้ำทะเลสุดฟินค่ะ น้องบอกว่าให้ไปดูอุปกรณ์อยากจะบอกว่าน้องคนนี้พี่พาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกแล้วพี่พาก็เลือกเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะสูตรนี้ไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์ใช่แล้วก็มีคนก่อนหน้านั้นขอว่าพี่พาสอนทำสไลม์ที่ไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์หน่อยได้ไหมจะมีเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วสูตรนี้อะตรงพอดีก็เลยเลือกมาแบบว่า two in one อะไรอย่างงี้ <laughs> โอเคถ้าไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็สุดแสนที่จะน้อยนิดค่ะทุกคนไปค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใส บีไนท์พี่พาใช้ลักแทนนะคะ เพราะว่าลักจะเข้มข้นกว่ากลัวไม่เป็นเหมือนกันค่ะ คิริอิค่ะ นี่ไงพระเอกของเราแป้งโยคีค่ะ สีฟ้านะคะ น้ำเปล่า เนี่ยอุปกรณ์มีแค่นี้เองถ้าไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ในอุปกรณ์มีถ้วยผสม2ใบนะพี่พาลืมบอกแต่ยังไงเราก็ต้องเตรียมไว้อยู่แล้วเนาะเป็นแบบปกติของพี่พานะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ ถ้วยที่1อันนี้จะเป็นการทำน้ำยานะคะ น้ำยาทำสไลม์ค่ะ ใส่แป้งโยคี2ช้อนโต๊ะ เวลาพี่พาซื้อแป้งโยคีมาพี่พาจะถอดอันนี้ออก เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ายังไงอะ เทง่ายอะสมมุติเราจะเอา2ช้อนโต๊ะอะไรอย่างนี้ มันก็จะแบบง่ายหน่อย ขนาดนี้ยังไม่ค่อยออกเห็นไหม1และ2ค่ะ ประมาณนี้เลยและต้องเป็นแป้งโยคี1997นะคะ แป้งโยคี ในรัศมีวงกลมใช้ไม่ได้นะคะนะคะ บอกไว้ก่อนค่ะสำหรับมือใหม่ที่ยังเคยทำสไลม์นะคะ ใส่น้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะค่ะทุกคน
1 2แล้วก็
3ค่ะ เห็นไหมแป้งจะลอยตัวแบบนี้นะคะ คนยากมากๆค่ะ จะเข้ากับน้ำย่างหน่อยๆและประเด็นสำคัญก็คือเราจะใส่รักหรือบีไนท์ไป4ช้อนชา พี่พาใส่ไป4ปื๊ดเลยนะคะ1 2 3 4 1ปื๊ดนี่ก็ประมาณ1ช้อนชานะได้อยู่ค่ะนี่ค่ะพอเรามีรักหรือบีไนท์มันก็จะทำให้คนได้ง่ายขึ้นตรงไหนคะพี่ฟ้า <laughs> ก็ยังคงยากเหมือนเดิมค่ะคนยากเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะเราต้องใช้เวลาในการที่จะตีแป้งรักแล้วก็รักพี่มาเราก็นำเปล่าให้เข้ากันนะคะนี่ต้องใช้เวลาค่ะเพราะฉะนั้นทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ใช้แล้วค่ะเวลาเดี๋ยวไม่ทันค่ะน้องต้องไปดูอย่างอื่นต่อนะคะไปค่ะพี่พารีบ <laughs> มาเรามาดูถ้วยที่2กันต่อไปนะคะอันนี้ต้องละลายนะถึงใช้ได้นะนี่ไงละลายแล้วพี่พาก็โอ้โหขู่จังเลยไม่เปลี่ยนช่องหรอกนะ ไป ที่2นะคะใส่กาวน้ำขุ่น2ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะกาวน้ำขุ่น2เองเหรอ ใช่ใส่ยางละ2เองเพราะน้องกลัวไม่เป็นแน่ๆ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าไง1 2การที่เราไม่ใช้น้ำยาทำสลามอ่ะมันจะเป็นยากมากอะทุกคน เราต้องใส่กาวน้อยๆไว้ก่อนนี้ไม่งั้นนะใส่กาวเยอะก็ไม่เป็นไงมันก็ยิ่งแบบเปลืองน้ำยาอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะใส่กาวน้ำใส่อีก2จ้า1 2จ้า ใส่สีฟ้านะคะ2หยดค่ะ1 2ใส่คิริ4ปั๊มค่ะทุกคน
1 2 3 4อุ้ย
มันนวลนุ่มมากเลยเนาะน่าเล่นอะจริงๆแล้วพี่พาคิดว่าการที่จะใช้โฟมอะไรสักอย่างถ้าจะซื้อติดบ้านอะคิริอินี่คือทดแทนโฟมโกนหนวดได้อยู่นะมูดได้อยู่นะเพราะว่าเทียบราคากันแล้วคือคิริอิได้เยอะมากอะโฟมโกนหนวดมันแพงมากจริงๆทุกคน ถ้าไม่แบบเหลือจริงๆอะนะคะก็ไม่แนะนำให้เล่นนะคะ โฟมมันแพงมากจริงๆนะคะแล้วบีบเพลินมากคือ300เจ๊บีบนิดเดียวก็คือแบบหมดแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยกับ300กว่าบาทกับ400อ่ะกระป๋องใหญ่อ่ะหมดแล้วหรอไปดูได้นะในห้างโฟมโกนหนวดอันน้อยๆแค่นี้ก็70กว่าบาทแล้ว109 119 บาทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าหนืดเลยนะเนี่ยหนืดเลยนะเข้าเส้นมากๆจ้ะแม่จ๋าแล้วก็ใส่น้ำยาที่ผสมไว้ทีละนิดจนกว่าจะจับตัวเป็นกระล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 ะ <laughs> ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยว่าเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันไม่ได้ทำอย่างนี้มานานมากๆเร็วนะ โอเคใส่ไปจี๊ดนึงก่อนเป็นไงคะจี๊ดเดียวว้าว ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะขอบอกว่าได้อยู่นะคะเจ๊ขา ใส่ลงไปอีกจะริลิด เกลียดในความรัวลิ้นค่ะเกลียดค่ะเกลียด <laughs> อ้อย ยังไม่เป็นนะคะทุกคนใส่เข้าไปอีก เป็นอะเพราะว่าเคยทำแต่จำไม่ได้แล้วใส่อะไรบ้าง <laughs> ดีนะน้องไปรื้อฟื้นไม่รู้ไปดูสูตรเก่าพี่พามาหรือเปล่าเนี่ยตีต่างตีต่าง จริงๆก็ได้หมดนะเพราะว่าเผื่อแบบคนอื่นยังไม่เคยเห็นน่ะเขาก็จะได้เห็นไง สูตรที่ไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์เธอพูดกี่ทีมันก็เลิศนะ เพราะว่าทุกคนสามารถหาซื้อแป้งโยคีได้ตามร้านขายยาหรือห้างได้เลยนะคะและทุกอย่างก็ซื้อในห้างได้หมดเลยค่ะ เซเว่นก็มีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ส่วนมากเวลาเราป้าพาซื้อก็จะไปห้างใหญ่อย่างเดียวเลยเพราะว่าต้องการแบบของครบๆอะนึกออกไหม เราก็จะไม่มาแบบอันนี้ไม่มีเราก็ต้องแบบไปบิ๊กซีอีกอันนี้ไม่มีไปโลตัสอีกอันนี้ไม่มีเข้าเซเว่นอีกอะไรเงี้ยไม่ได้ ต้องทีเดียวเลยบางทีเซเว่นเล็กๆก็ไม่มีขายไงทุกคน โอ้ยเนื้อดีอ่ะไม่ได้ใส่น้ำยาทำสไลม์เนื้อดีมากอะแก มันเลิศอย่างนี้ เลิศจริงเลิศจังดูดิ ไม่ได้แบบรับ feel นี้มานานมากๆแล้วนะที่ไม่ใส่น้ำยาทำสไลม์แล้วมันหนืดได้ขนาดนี้ โอเคโอเค ใส่เข้าไปเรื่อยๆนะคะแล้วน้ำยายังเหลืออีกเยอะเลยเอาไปเล่นได้อีกเยอะเลย เห็นไหม ที่สำคัญนะคะครีมอาบน้ำใช้ได้แค่ลักกับบีไนท์เท่านั้นนะคะใดๆก็คือใดๆนะคะบอกตรงนี้เลยแล้วก็แป้งโยคีก็ใช้ได้แค่แป้งโยคี1997เท่านั้นนี่ค่ะมันคือสูตร ถ้านอกเหนือจากนี้แบบบางทีมันไม่มีขายไงแต่เราก็เห็นว่ามันเป็นแป้งโยคีเหมือนกันแล้วก็เห็นว่าเป็นครีมอาบน้ำเหมือนกันเราก็ซื้อมาอ้าวแล้วทำไมทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยพอไม่รู้ว่าเขามีส่วนผสมอะไรก็ไม่รู้ทุกคนมันทำให้เป็นจริงๆอะแต่อันอื่นอะไม่เป็น ดูว้ายลืมถอดแหวนเดี๋ยวแหวนเลอะแม่ว่าอีกนี่คือติดมืออยู่นะ เนี่ยยังติดมืออยู่เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่แล้วก็จิบจิบน้ำยาไปเรื่อยๆก็จะ work work ค่ะโทษ work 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 ใส่น้ำยาแบบจิบแบบนี้แล้วก็เล่นไปด้วยใส่ไปด้วยจิบไปด้วยไม่ต้องกลัวเลยค่ะถ้ามีน้ำยาอยู่กับมือเนี่ย ยังไงก็ติดมือ <laughs> อ๋อติดมือแต่ก็เอาออกได้จ้าเจ๊จ้านี่จ้ะ นี่เห็นปะหุยสนุกอ่ะ สนุกก็ชอบ <laughs> ได้เหรอพี่พาได้เหรอได้เหรอ ถ้าได้ทุกคนได้แล้วค่ะเวลาที่เขาเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอะติดมือหน่อยๆแล้วก็จิบน้ำยาได้นะเนี่ยพี่พาก็จะเอามือแตะๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาน้ำยามาใส่แบบนี้มันก็จะ work มากๆเลยดูสิ work สุดๆเลย เนื้อดีมากยืดมากฟินมากตรงที่โดนน้ำยาเขาจะเป็นแบบนั้นนี่ดึงให้ดูคือยืดมากทุกคนเนื้อดีมากดู จิ้มฟินด้วยสุดๆไปเลยดีอ่ะ ดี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 มาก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 จิ้มฟินดีมากๆพี่พาให้คะแนนน้อง10คะแนนเต็มค่ะ อยากให้11มากๆเลยเพราะว่าอันนี้เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นมากๆพอไม่ได้ใส่น้ำยาทำสไลม์ก็ทำให้ work ได้ถึงขนาดนี้ค่ะทุกคนไปค่ะเราไปดู Q&A วันนี้น้องถามอะไรปาปาภากันบ้างไปดูกันเลยจ้าโอเคค่ะทุกคนดูสไลม์เนื้อมีนิดเดียวเองนะแต่ว่าดีมากดีต่อใจและก็ใจต่อจีทำให้ดูแล้วนะสำหรับไม่ใส่น้ำยาทำสไลม์ทำได้นะคะทุกคน แล้วมาดู Q&A ค่ะคำถามแรกของน้องกันพี่พากินหมอฝรั่งพี่พากินอม คำถามแรกเซตสไลม์เซตไหนทำยากสุดคะขึ้นรูปให้ดูชุด999เนี่ยทำยากสุดแล้วแล้วก็ส่งที่พารากอนเท่านั้นเนาะน้อยมากที่คนจะสั่งนะคะแต่ว่าทำยากมากอุปกรณ์แน่นมากทำยากสุดๆเลยเพราะว่าเขาจะแถมผงทอง ที่มันสำคัญเนาะผงเรืองแสงผงทองเนี่ยแพงมากแล้วก็จะใส่แบบกากเพชรอะไรเงี้ยหลากหลายคือทั้งชุดนี่คือคุ้มมากๆค่ะถ้วยมีประมาณพี่พาให้20 15อะไรอย่างนี้เลยนะถ้วยเยอะมากชุดนี้ทำยากสุดแล้ว โอเคคำถามที่2ค่ะ มีวิธีป้องกันโรคโควิดยังไงคะจะบอกเลยนะว่าตอนนี้ทุกคนและแห่งเนี่ย เขาจะแบบ กักมากๆเลยคือเหมือนไม่ให้นั่งกินที่ร้านอะไรนู่นนี่นั่นเนาะเวลาพี่พาออกไปข้างนอกพี่พาก็ต้องป้องกันตัวเองก็คือใช้เจลล้างมือใส่หน้ากากอนามัยใช่แบบผ้าแบบออริจิเลยอ่ะเหมือนแบบที่หมอใช้เลยต้องใส่แบบนั้นนะมันจะได้ป้องกันได้เยอะขึ้นรถมาจะหยิบจับอะไรก็ใช้เจลล้างมืออีกทีนึงเนาะก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่ไปจับอะไรมั่วเมื่อก่อนเวลาสมมุติว่าเราจะขึ้นบันไดเลื่อนหรืออะไรเราก็จะจับลูดอะไรไปด้วยอย่างเงี้ยไม่จับเลยค่ะจะเอาเฉพาะของที่เราจะกินจะซื้อแล้วเราก็หยิบแล้วเราก็ล้างมืออย่างเดียวก็มีวิธีป้องกันประมาณนี้เนาะแต่ว่าเอาจริงมันก็ยากเหมือนกันถ้าเราไม่ได้อยู่จุดเสี่ยงมากก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะตรงนี้สำคัญนะคะติดขึ้นมานี่คือแบบ นักคอมเสียชีวิตเลยอะทุกคนเศร้ามากอะอะไรมากอะยิ่งคนมีอายุแล้วก็ยิ่งต้องระวังเนาะ โอเคคำถามสุดท้ายค่ะพี่พามีสกูชี่กี่อันคะช่วยกันดันหน่อยนะแชร์มาหลายคลิปแล้วอ้าวแชร์มาหลายคลิปแล้วเหรอทำไมพี่พาเพิ่งเห็นล่ะ <laughs> แสดงว่าพี่พามองข้ามหรือเปล่าหรือยังไง <laughs> จังหวะมันได้พาจังหวะนี้เลยนะคะโอเคค่ะพี่พามีสกูชี่กี่ชิ้นพี่พาเคยถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วนะลองไปดูว่าสกูชี่ทั้งหมดของป้าพาหรืออะไรสักอย่าง มีคนโทรมาแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ทั้งหมดของป้าพาหรือตั้งชื่ออะไรจะไม่ได้แต่ว่าจำได้ว่า 390 360 60 กว่าชิ้นประมาณนั้นได้นะคะทุกคนก็แต่ตอนนี้ก็ล่อยหล่อไปเยอะ เพราะว่าขาดบ้างอะไรบ้างให้คนอื่นไปบ้างอะไรเงี้ยเป็นที่ระลึกอะไรเงี้ยเนาะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปหน้านะใครมีสูตรเด็ดๆดีๆแปลกๆใหม่ๆพี่พาจะเลือกอย่างแน่นอนค่ะจะไม่สนใจว่าเป็นคนใหม่และคนเก่าแล้วนะคะขอให้เด็ดและดีและแปลกอย่างเงี้ยก็คือตั้งแต่ทำมานี่คือยังอันนี้อันแรกเลยนะที่ไม่ใช้น้ำยาทำสไลม์นึกออกว่าเนี่ยก็เลือกเลือกให้หรือว่า ไม่ได้เลิศหรูมากแต่การตกแต่งแบบ full option อะไรอย่างเงี้ยก็ได้อยู่แบบ story บิงซูพูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต้องจินตนาการตาม Papapha ด้วยนะว่าใส่แล้วทำได้จริงนะคะทิ้ง Papapha ไว้กลางทางนะคะทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ